สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แต่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ได้อพี่น้องเด้อพาสาธิตออกชม โครงการ นาโมเดลบ่สาธิต
แม่นครับ
นาโมเดลเด้อพี่น้องเด้อ ผ่านมาเรามาเห็นอันอันแปลกๆนี่พี่น้องนี่ เห็นอันนี้ แล้วสงสัยว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังผมแนมมานึกว่ามันอันนึกว่ามันแท่งน้ำมันบ่แม่นพี่น้องมาเบิ่งไกลๆมันสิคล้ายห้องน้ำ แต่ว่ายังรอเจ้าของเพิ่นอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังขึ้นมาแล้วสิพาชมเด้อพี่น้องเด้อ หึ แม่นบ่
อืม ไอเหลียด
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้มาเฮ็ดสวนอยู่พี่ติ อืม มาเห็นอันนี้มาเห็นอันนี้นะเลยเอ้าคือได้แนวไอเดียดีๆว่า
อ๋อ
สงสัยเลยจะมาถามมาถามเบิ่งว่ามันอิหยังอันนี้ เขาเฮ็ดหยังนี่
ห้องน้ำกับห้องอาบห้องส้วม
โอ้เป็นห้องน้ำบ่เด้อนี่
เออ
โอ้ยผมเนี่ยมาผมว่ามันแท่งน้ำบ่สงสัยเลย
ท่อน้ำก็หักเลย
บ่
แต่ท่อนี่นี่
โอ้ท่ออันนี้เฮาเนาะ เฮาเฮาใส่ท่อเม็ดบ่หรือท่อเม็ดยี่ซาว
มันบ่มีอยากได้ไงกว่านี้มันบ่มีแบบ อยาก <coughs> ได้ ร้อยห้าสิบคน
โอ้แต่ว่าอัน
มันจะร้อยเศร้า
อันนี้เป็นเม็ดท่อเม็ดเม็ดเศร้า
เออมันหน่อยหน่อย
อืม มาขออนุญาตเบิ่งข้างในได้บ่เนาะมาเบิ่งรูปแบบมันนะ บ่บ่บ่สงวนลิขสิทธิ์ตัวเนาะ
บ่บ่
เผยแพร่ได้เนาะ
นะเอาเลย
เผยแพร่ได้ เฮาเฮาซื้อว่าจังไดเนาะ
เลือก
ซื้อว่าเหลือกอยู่อยู่บ้าน บ้านหยังเฮาอยู่บ้านฟังแดงเนาะตำบลไหยองอำเภอบางโคน
พังแดงเลย เออโย
จังหวัดสกลนคร
ซื้อแอดก็ได้แอด
ซื้อแอดแอดก็ได้เนาะ
ครับซื้อแอดเขาจัก
โอ้อันนี้เฮาเข้าร่วมโครงการอัน รัฐบ่แม่นบ่หรืออันนาโมเดลนะอันนี้นะ
ครับแม่
อืมจักไรเฮาอยู่นะเฮาอยู่นี่
เก้าไรครับ
เก่าไรเนาะ เป็นโครงการของของของหลวงเนาะ
ครับ
ป่ะป่ะเบิ่งผ้าเบิ่งเนี่ยสนใจอันนี้แหละ
อืม
<laughs> ผ่านมาหลายมื้อแล้วบ่มีโอกาสได้แว่
มาครับบ่เป็นหยัง
อืม
แต่น้ำมัน ท่อน้ำมันตกแตกนะ
โอ้ถังน้ำมันโอ้บ่ได้ล็อกไว้เนาะ
ถ้าก็จะจังไร เราสื่อใหม่มา
โอ้นี่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เพิ่น
น้ำมันเลยบ่มี
ใส่ท่อเม็ดซาวเพิ่นว่า ใส่สี่ท่อเนาะ
เม็ดร้อยห้าสิบสีงามกว่านี้
โอ้หันได้เม็ดร้อยห้าสิบสิคัก
เออ
แต่มันหันบ่มีขาย
มันบ่มี
โอ้ โอ้นี่เนาะ
ไฟนี่เรียบร้อยเบิด
โอ้เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดง่ายๆ ห้องน้ำ สาธิตลองเข้าไปเขาลองเข้าไปนั่งมึงดูมัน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 หลมมันบิดคนบ่
เรียบร้อย
นั่งมึงดูโอ้บิดพี่น้องได้การเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดจะไปออก ไปเลียนแบบบ่ได้สงวนลิขสิทธิ์เพิ่นว่า
ครับอะไรมีไฟมีอย่าง
มีมีไฟพี่น้องข้างเทิงข้างเทิงมามีไฟ
ห้องน้ำ
ข้างเทิงเพิ่นใส่เหล็ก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 เส้น
เล็กเสีย
เหล็กเส้นเฮ็ดอืมมุ้งไผ่หญ้า
นี่ก็ ใส่เครื่องน้ำวนน้ำ
โอ้ อันนี้มีเครื่องน้ำอุ่นพร้อม
เออห้องอาบน้ำไหม
ห้องอาบน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำอันนั้นห้องส้วมเนาะ
ครับ
โอ้เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดง่ายๆ
อืม
อืมเฮาเอาโครงการเฮาเฮาเฮ็ดจังซี่เฮาสิเฮ็ดรีสอร์ทพร้อมบ่นี่
แม่นครับ
โอ้เป็นรีสอร์ทเนาะเป็นที่ท่องเที่ยว
อันนี้ของส่วนตัวครับบ่แม่นโครงการหยังดอก
โอ้เฮ็ดเฮ็ดส่วนตัวใส่ทุนเจ้าของ
ครับ
ใส่ทุนเจ้าของเนาะ
เออของ ของส่วนตัวบ่ได้ เข้าโครงการนำเพิ่นดอก
โอ้บ่ได้เข้าโครงการที่เฮาจกเฮาก็จ้างเงินเฮาจก
จ้างเอาเฮาเออ
จ้าง จ้างเองเลย เฮาก็สิปลูก
เฮาเฮ็ดเองออกแบบเองนะ
เป็นเป็นร้านกาแฟเนาะ
ครับแม่น
ร้านกาแฟเป็นอันรีสอร์ท วันแถวนี้ก็สิเป็นไร่นาสวนผสม
ครับก็สิเปิด
อืม
ร้านเสริมสวยพวกนั้นละนำนะ
โอ้มีเปิดมีร้าน
ครับพวก ร้านอาหารพวกร้าน หลายอย่างอยู่ดอก
หลายๆอย่างอยากกินกาแฟอยากส้มสวนมาส้มหน่อยเนาะ
ครับ
อยู่บ้านฟังแดงพี่น้องโอ้อันนี้
เลี้ยงปลา ปลาน้ำ
อันนี้เลี้ยงปลาเนาะ
เลี้ยงปลาน้ำเนี่ยขุดสระน้ำเนี่ย
อืมอันนี้ขุดสระเลี้ยงปลาเฮาเพิ่งเริ่มโครงการได้จักเดือนแล้วนี่
ได้เดือนกว่าๆครับ
โอ้เพิ่งมาลงมือเนาะ
ครับ
อืมแต่ก่อนเฮาไปอยู่ไส
ไหน
แต่เก่าเฮาไปเฮ็ดงานอยู่ไสหรืออยู่นี่เอออยู่
ผมบอกครับ อยู่กรุงเทพแล้วลูกก็เลยให้ขึ้นมาให้
โอ้ โอ้ลูกลูกลูกให้ขึ้นมาเฮ็ด
เออ
อืมเจ้ามีลูกจักคน
สองคน
ลูกสอง โอ้ลูกให้มาว่างให้มาเฮ็ดให้มาเฮ็ดท่า
เออมันหกก็อย่างตัวนี้จะปลาไหมข่อยแล้วมั้ย
อืม โอ
เอาเลย้ ข่อยมาเฮ็ดออกมันแปด
อืมอืมอืมอันนี้เขาเขาใส่ทุนหลายเลยเขาจกสานี่
นี่เก้าหมื่นเจ็ดนี่
โอ้เก้าหมื่น
เก้าหมื่นเจ็ดเลย
รูปแบบให้เป็นผู้ออกให้เขาไปได้แบบมาแต่ไส
ลูกสาวลูกสาว
โอ้ลูกสาวเขียนแบบให้ไปเฮ็ดตามแบบนี้เด้อพ่อเด้อสิบ่
อืม อืม
อืมก็คักโอ้มัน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 ไกลทางเนาะ
เออก็เหมาะพอดีอ่า
มัน ทางสองทางเนาะทางนี้ก็มีทางมา
อ่านั่นมัน แม่นหมดทั้งหมด
ทั้งเบิดดินเฮานี่ ทั้งเบิดเก้าไร่เนาะโอ้เป็นของเฮาบ่น้อยๆเนาะ
เก่าไร
โอ้แต่ว่าหันรีสอร์ทเฮ็ดที่หลังเนาะ
ที่หลังครับ
ร้านเอาอาหารก็มี
เออเวลาเวลาอีกโดนนี่หรอกมันพันอัน
ร้านกาแฟกาแฟ อืม
อันนั้นเฮ็ดส่วนตัว
จังค่อยมาติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อเพิ่นสิเพิ่นเฮ็ดเป็นโครงการเป็นร้านกาแฟเป็นที่ไร่นาสวนผสมท่องเที่ยวก็ได้พี่น้อง
ครับ ครับ
ทำเลดีพี่น้องอันผู้ใดผ่านมาแวะมาทางบ้านฟังแดงก็ลองมาชมมึงเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังปลูก
มาชมได้ตลอดเนาะ
ครับ
อืม
นี่กำลังปลูกต้นพร้าวต้นกล้วยต้นครับ
โอ้กำลังกำลังปลูกกกไม้กกไหลพี่น้อง
เออมันขึ้นมางามๆก่อน
อืมตั้งเป็นตะเบิงเนาะ
เออ
แต่ว่าทีมันก็ให้อยู่ทีมันดีอยู่อันนี้ก็เฮ็ดหน้าเนาะ
ครับหน้าเฮ็ดหน้านะผมก็เฮ็ดอะไรทั้งนั้น
เฮ็ดหน้า โอ้โอ้น่ะเฮ็ดหน้าเลยเนาะข้างนั้นเนาะข้างในเฮ็ดหน้าแล้ว
เออ ทั้งนี้มันค่าถมอยู่
โอ้
มันพอดีนำหาน้ำคลอง
โอ้น้ำคลองมากก็เต็มเนาะ
เต็มแล้วก็ หวานเลย
อืม
เขียว
อันนี้อันนี้แท่งน้ำ
แห้งน้ำ
เฮ็ดแล้วมันตกลง
มันตกลงเลย
โอ้บ่ได้ล็อก
เออสร้างมาจากกรุงเทพ
ป้าขนาดสร้างกรุงเทพเฮ็ดพี่น้องยังตกลงอยู่มันต้องล็อกไว้
เนี่ย นี่อันนี้พลังแสงอาทิตย์ครับนี่
โอ้อันนี้ใส่โอ้ใส่แผ่นโซล่า
เออ
โซล่า เขาดูดน้ำใส่บัดนี่
นี่เดียวครับอาจารย์
โอ้มันมีบาดาล สูบได้หรือยังนี่
มันก็บ่ได้แล้วมันพังแล้วก็ตัวมอเตอร์มันนี่นี่เขาไปเคมให้อยู่ครับ
โอ้มอเตอร์เขาก็เมื่อกี้เบิดหลายปานใดเฮาอันนี้เฮา
สามหมื่นสองอันนี้
โอ้สามหมื่นสองได้ฮอดซัมเมอร์
เออ
ถังต่างหากเนาะ โอ้นี่บ่ถังตกลงแตกเหยาะเลย
เออนี่แหละ
โอ้
ได้ซื้อมาใหม่ตัวนั้น
โอ้เอามาใหม่ อืม
โทษไปให้เขาอันนั้นเขาก็ มีครบ
ไฟก็สมบูรณ์เนาะ
มันคือเปิดหมดสุด อ่าบรรยากาศเขามีผู้สาวเนี่ยหามาหา
บ่โอ้ผู้สาวมาเรื่อยมันบ่เนี่ย
บ่มีเลยหาว่าเนี่ย
โอ้หามาให้แน่ว่าติ
อยู่ผู้เดียว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะน้อยก็มาดอกคันบรรยากาศมันดีอยู่
นี่ ที่เต้น
นี่พี่น้องโอ
หนาวรับลมห้นาวคอย
อันผู้ใดอยากมารับลมหนาวก็มารับได้เนาะ
เออ
สถานที่กลางเต็นท์ก็มีเนาะ
เออ
แต่ว่ามันยังบ่ทันได้พร้อมช่วงมันยังแบบ
ไฟสว่างเขาเขียว
อืม อยากมาเบิ่งให้หน้าเฮ็ดหน้าก็ได้แม่นบ่
เออ
นี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดหน้าไว้
นั่นก็กำลังปลูกดอกไม้
โอ้ โอ้ที่เพิ่นดีอยู่นี่งามอยู่เด้ที่เหมาะเหมาะเหมาะ
มันเหมาะ รถก็
รถก็ผ่านทางทางหน้าก็ผ่านทางหลังก็ผ่านเนาะ
เออผู้สาวก็นั่งเบิ่งเล่นอยู่นี่แล้วนั่งแรกกินเห้ล้า
โอ ยังมาแรงมาเนาะมาถ่ายรูปถ่ายวิวเนาะผู้บ่าวสาวเนาะ
เออเนี่ย
มากางเต็นท์ก็ได้เนาะ
กางเต็นท์นี่เห็นว่าเต็นท์นี่
เอาเต็นท์มานอน อืม ค่อยเป็นค่อยไปเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มพี่น้อง นี่เพิ่นยกมาข้างหลังเลยนี่ กระท่อมน้อย
พักชั่วข้าวสิดอก
เป็นบ้านชั่วคราว
ยก
งามงามพี่น้องงามอยู่เหมาะเหมาะเหมาะอยู่ ถ้ามันเฮ็ด
ถ้าวาววาวน้ำเนี่ยถ้าวาวน้ำไม่วาวเลย
บ่ <laughs> เอออยู่แบบบรรยากาศลูกทุ่งเนาะ
วาวตัวนั้นมันขึ้นมาขึ้นเหรอ
นั่งจิบ มานั่งจิบกาแฟแม่นบ่
ครับ
อืม
กำลังปลูก
แม่นโอ
ดอกไม้ดอก้ กำลัง มันเขียวคนนี้
อืม มันเพียงงานลืมต้นมันก็ยังทันได้มีหยังเบิ่งคักเด้อพี่น้องเด้อ
เออเขาเป็นป่า คอยไม่เห็ด
โอ้แต่ก็เขาปาถิ่มรกร้างไว้
เออนี่คือต้นไม้
อืม
เนี่ยโค้วะด่านออกหมด
อืมนี่ก็เหมาะแล้วนี่เฮ็ด
ปลูกทั่วนะ
เฮ็ดบักทั่วน้ำคู่เนาะ
นี่ คู่เดียวเนาะ
โอ้คอยเฮ็ดไปนี่ละมันใช้เวลาเนี่ยได้เฮ็ดอันนี้เนาะเดี๋ยวคอยงามไปดอก
เออ แล้วก็ค่อยปลูกไปเรื่อยๆเต็มไปหมดเลย
อืม
ทั้งหมดแม่นหมด
ลงดอกไม้มันบ่
ครับ
คนมามันแนมมามัน
เออมีคนมาถ่ายรูปเลย
งามบ่เด้ บ่ โอ้ที่มันคักแหม
เออมันเหมาะมันก็คือแดดง่ายว่า
อืมที่มันกว้างดีเด้พุ่นน่ะ
หาบอกว่าหาผู้สาวมาจะคนนะ
บ่
มาอยู่นี่เลย
โอ้หาผู้สาวมาอยู่นี่เนาะ เอาแม่บ้านมาไว้นี่เนี่ยโอ้คักอยู่
วาวก็มี
นี่เป็นบ้านสวนรีสอร์ทรีสอร์ทได้ซื้อแล้วไปละซื้อรีสอร์ทได้แล้วไปละ
ยังครับ
โอ้ยังพอได้ตั้งซื้ออยู่เนาะ
ลูกเขาตั้งชื่อ แล้วปีใหม่เขาขึ้นมาพักแรม
อืม โอ้ปีใหม่ลูกสาวก็สิขึ้นมา
เขามากางเต็นท์เต็มเลยเหรอ
ลูกสาวเพชรงานหยังบัดนี่
เอ้ เสริมสวยร้านเสริมสวย
โอ้ร้านเสริมสวย โอ้หมายถึงว่าเขาสิเปิดร้านเสริมสวยอยู่นี่
เออร้านเสริมสวยร้าน
ร้านเสริมสวยกาแฟกินกาแฟดอกยาดองมันบ่
กาแฟดอกยามีหมดอย่าง
อัน
ผ่านทางรถนู่นน่ะ
เอออันอยากเที่ยวอยากพักผ่อนเขาไปนั่งเล่นข้างในมันบ่
ครับได้
ส้มปลาส้มนกส้มหนูมีเบิดเนาะ
เออ
งามงามพี่น้องงาม เดี๋ยวอันนั้นเพิ่น
กำลังสีเขียวเชียงรายจะเขียวไปหมด
อืม เพิ่น เฮ็ดให้มันสมบูรณ์แล้วผมสิมาลงคลิปให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ อันผู้ใดสนใจอยากมาท่องเที่ยวมาก็มาพี่น้องแวะมาได้หันผ่านมา
จังหันน้ำ
มากังหันเราก็หันลินๆอยู่พี่น้องคักอยู่ เจ้าของเพิ่นอัธยาศัยดีพี่น้องต้อนรับแขกคนมาได้อยู่พี่น้องเพิ่นอันนั้นอยู่
เราก็ไม่กิน
บ่ ไผมาข้อเหล่ามามันบ่
เออ
อืมหันมาผู้สาวมานั่งชมบรรยากาศก็มามันบ่
เออ
โอ้ได้การได้การ
อยู่ผู้เดียวนะผมให้
บ่อยู่ผู้เดียว ชายโสดหันผู้หันผู้สาวหันต้องการอยากมาพักก็ได้เนาะมาเล่นได้เนาะ
อืม ได้ได้
มาเด้อพี่น้องเด้อมีเบอร์โทรบ่เฮามีเบอร์โทรบ่
นี่ครับ
เบอร์หังบอกพ่อแม่พี่น้องเขาเนี่ย
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกสองเก้า
หกสองเก้า
สองศูนย์ศูนย์แปด
สองศูนย์ศูนย์แปดซื้อว่าเรียกว่าติ
แอด
โอ้ซื้อว่าแอดเนาะ
ครับ
แอดแอดเนาะซื้อว่าแอดเด้อพี่น้องเด้อ อ่าไม่ห่างนั่งใหม่ยังบ่ <laughs> ยังบ่มีผู้อัน
ลูกสองแต่เมียป้านะ
เออ ลูกลูกสองเมียป๋าว่าติอืม
เมียนี้
อันไม่ห่างนั่งใหม่ผู้ใดยังหาอันคู่ข้องบ่ได้ล่ะมาหาเพิ่นก็ได้พี่น้องเพิ่นต้อนรับเสมอนอนรีสอร์ทนำพี่น้องเด้อ มาส้ม สวนน้ำเพิ่นพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็ได้ครับเด้อคลิปหน้าจังพอกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณในไลฟ์สวัสดีครับ